หอไอเฟล หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใจกลางกรุงปารีส ซึ่งเคยต้อนรับผู้มาเยือนแล้วกว่า 200 ล้านคน และหนึ่งในการต้อนรับครั้งสำคัญ คือการต้อนรับที่สุดแห่งศิลปะไทยที่ได้ไปจัดแสดงที่นั่น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ณ หอไอเฟล กรุงปารีสตามคำกราบบังคมทูลเชิญของนางแบร์นาเดต ชิรัก ภริยาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศส
สมเด็จพระบรมราชินีนาถได้ทรงนำมาดามชีรักดูงานศิลปะของไทย แล้วก็ได้แสดงอยู่ที่นั่นเป็นเดือน แล้วหลังจากนั้นก็ขอต่ออีกเกือบ1 เดือนนะคะ เขาตื่นเต้นมากนะคะว่าทรงทำได้ยังไง จากการที่ งานช่วยเหลือประชาชน ช่วยเหลือจากความทุกข์ยากของประชาชน แล้วส่งเอา ลูกหลานของเขามาครอบครัวละคนสองคนแล้วมาจากที่ต่างๆด้วย พื้นฐานของความรู้ก็ไม่ได้มีพื้นฐานของความเป็นช่างเลย ก็ทรงนำมาฝึกได้อย่างไรจนมาเป็นงานอาชีพที่เชิดหน้าชูตาประเทศชาติ
นับเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของงานศิลปาชีพที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงนำสุดยอดผลงานศิลป์ชิ้นเอกของไทยไปจัดแสดงที่สุดยอดสถาปัตยกรรมระดับโลก ให้ชาวต่างชาติได้ประจักษ์แก่สายตาถึงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และศิลปะไทยที่สืบสานมาจนถึงทุกวันนี้